สวัสดีครับส่งงานติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าใน Pajero Sport สองพันสิบห้า นะครับ จี ที Premium ขับสี่ รถพี่บอลนะครับก็นำรถเข้ามาติดตั้งที่หน้าร้านตัวนี้เป็นโช้คตรงรุ่น เปิดปิดได้สี่รูปแบบจาก Dr.Door นะครับก็มีเปิดปิดจากรีโมทเดิมในระยะที่สั่งถึงนะครับกด unlock ค้างไว้ ถ้าฝาท้ายเปิดอยู่ก็จะทำการปิดลงไปให้ ตอนนี้เปิดปิดระยะไกลนะครับสามารถสั่งงานได้ด้วยรีโมท ให้ สามารถให้คนมาหยิบของได้นะครับ หรือจากตำแหน่งเดิมนะครับเรากดปิดตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นกรดูดวนนะครับสวิตช์ในเบ้าตรงรุ่น กดปิดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปิดนุ่มปิดเงียบนะครับแบบ soft close สวิตช์มือปิดเดิมถ้ารถล็อกอยู่กุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับบีบเปิดได้เลย บีบแล้วก็ถอยหลบมานิดนึงนะครับรถจะทำการปลดล็อก เซ็นเซอร์เท้าตำแหน่งด้านซ้ายนะครับ ทำการเตะเข้าไปแล้วก็ถอยหลบนิดนึง ก็สั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันครับ สวิตช์ภายในรถก็จะเป็นปุ่มด้านขวามือนะครับ เป็นการกดค้างแบบ safety นะครับถ้ารถขับออกไปนะครับเราจะเปิดรถเนี่ยเราต้องทำการใส่เกียร์ P แล้วก็ปลดล็อกรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะสั่งงานสวิตช์ฝาท้ายได้ ฟังเสียงนะครับปิดนุ่มปิดเงียบ งานสายไฟงานติดตั้งเราเก็บให้เรียบร้อยทุกจุดนะครับแล้วก็ทำการแก้ไขงานชุดสายไฟของจอ Android ที่ติดตั้งมาไม่เรียบร้อยด้วยเราก็ทำการแก้ไขให้ รวมทั้งคันนี้นะครับเพิ่มสวิตช์ ยู เอส บี นะครับ เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงรุ่นนะครับมีแสดงโวลต์บอกสถานะโวลต์นะครับ แบบสองช่อง fast charge นะครับเสียบได้ทั้งสองช่องเลย ก็สนใจติดตั้งนะครับฝาท้ายไฟฟ้าอุปกรณ์อื่นๆนะครับจอ Android อุปกรณ์อื่นๆ ติดต่อน้าเอกครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับขอบคุณพี่บอลมากครับหน้าร้านอยู่พุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มล้มสิบแปดนะครับ หรือเข้าทางทวีวัฒนาซอยเก้าก็ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ